มีกระแสน้ำวนแล้วก็ ปลาบาราคูด้าตอนกลางคืนเหรอครับเนี่ย เป็น blackfin barracuda ครับ โอ้โหแล้วอะไรอีกครับเนี่ยปลาหมึกนะครับนะแล้วทำไมปลาหมึกถึงต้องจะทำร้ายผมด้วยล่ะครับนะฉันลงไปไม่ได้นะอ๋อเข้าใจแล้วครับก็คือว่าตอนกลางคืนเนี่ยเดฟเขาลงลึกมากกว่านี้ไม่ได้เขากลัวว่าเขากลับขึ้นมาไม่ทันนะครับนะเท่าที่เห็นดูก็ยังไม่เจอปลาแปลกๆนะครับนะมีแต่ปลาที่เราเจออยู่โดยปกติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวทำไมตัวมันใหญ่จังนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดิมทีผมเคยเจอตัวใหญ่แบบนี้แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับนะ โอ้โหตัวใหญ่เกินไปแล้วนะครับนะไม่ยุ่งก็ได้ครับถ้าอย่างนี้นะครับนะ มันตัวใหญ่สัก2 เท่าได้นะครับนะปลาฉลามเสือนะครับนะ โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชม อย่าครับอย่าครับผมไม่อร่อยหรอกครับนะอย่าอย่าอย่าครับอย่าอย่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วว่าแต่พี่เขาเฝ้าอะไรนะครับนะสงสัยจังเลยครับ อย่าครับมีบาราคูด้าอีกนะครับนะไม่เอาแล้วครับไปก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นครับผมนะ ถ้าจะสู้ระดับนั้นนะครับนะต้องใช้ปืนกลแล้วล่ะครับนะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวากันหน่อยครับนะ เนื้อมันเราอัปเดตไปเยอะนะครับน่าจะอร่อยลืมไปนะครับว่ามีดเรามันเป็นมีดธรรมดานะครับนะเอามาปอกผลไม้เฉยนะครับนะ ครับก็คือมีเท่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือว่าปลากลางวันหายหมดเลยเหลือแค่ ปลาบางส่วนในตอนกลางคืนนะครับนะมีแค่แบบว่าแถวๆบนผิวน้ำอย่างเช่นปลาไหลมอเล่และปลาบางพันนะครับนะ ก็คือได้ปลามาทั้งนี้แหละครับนะ แล้วก็ได้ไข่ปลาบางส่วนมาด้วยครับนะเดี๋ยวเราได้ไข่ปลาฉลามมาด้วยนะครับเนี่ย ของแบบนี้ต้องไล่มนนะครับนะไม่งั้นไม่มีเสน่ห์นะครับนะ เรามีเนื้อปูเป็นซูชิต่างหากด้วยนะครับนะเราเอาม้าน้ำมากินด้วยเหรอครับเนี่ย มีเนื้อปลากระเบนด้วยนะครับนะหัวฉลามก็มีนะครับอ่ะ2หัวไปเลยครับอ่ะผมเสิร์ฟไหมอ่ะ เสิร์ฟแล้วกันครับ lionfish นะครับนะ enchant แล้วกันครับเพราะบางทีก็คือว่าเก็บมาโดยบังเอิญนะครับนะ Wolf eel tail meat นะครับ เราจะไปล่ามายังไงครับมันต้องใช้หลายตัวในการทำเลยนะครับแค่หางปลาตัวเดียวนะครับได้แค่ซุปหม้อเดียวครับนี่ก็กินหรูอยู่แพงเกินนะครับคือเอาอาหารบอสครับมาทำนะครับนะ ส่วนอันนี้ก็คือว่าเอา น้ำส้มสายชูดำกับปลาปักเป้ามาทำอันนี้คือแกงปลาปักเป้านะครับนะ ดูรูปภาพที่คุณส่งมาสิครับโอ้อยากดูจังเลยนะครับนะนี่แหละครับนะเนี่ยผู้จัดการของผมมาบอกเลยครับว่ามันสวยมากเลยนะครับนะถ้าเกิดว่า คุณไม่มีรูปภาพมาใหม่แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายคุณอย่างงามเลยนะครับนะให้ผมไปกับคุณด้วยไหมครับเพื่อจะถ่ายรูปด้วย แล้วคุณอยากจะถ่ายอะไรเป็นพิเศษเหรอครับผมอยากจะถ่ายปลากระเบนนะครับได้เลยถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวไปด้วยกันนะเยี่ยมเลยนะครับนะผมขอไปถ่ายรูปได้ไหมครับนะ